เดี๋ยวเอาขี้ไก่ใส่ก่อน
ทำมาเยอะ
หอบเว้ย เราใส่อีก
เยอะแล้วเราไปนี้ก่อน
ใส่ไปอีก ทั่วริมริมนู้นอ่ะ ข้างนอกอ่ะข้างนอกอ่ะ เออข้างนอกอ่ะ นู้น
เว้ยสั่นไปเยอะแยะ
โอ้ยลากมันไปกันถึงบ่อนู่นปะ
เฮ้ย
เดี๋ยวหาซื้อถ่านยังไม่ได้ดิ ใส่ถ่าน
อ่านแพงเนี่ยขายแล้ว
ถ่าน ไม่มีขายด้วยหาซื้อยาก เดี๋ยวจะสั่งออนไลน์สักสองกระสอบ มันมีออนไลน์พอแล้ว โกยดินลงไปหน่อยก่อน เดี๋ยวมันเจอไอ้ขี้ไก่ขี้วัวตายห่าที่ เอาอันนี้ปิดก่อน นี่แหละโกยลงไป เดี๋ยวเอากระป๋องวางไว้ข้างบนไง ไม่ได้ให้ปลูกในนั้น ไอ้ห่วงยางเนี่ยมากันหญ้าขึ้นเฉยๆ เดี๋ยวเวลานั่นหญ้าขึ้นมันก็ไม่ได้ขึ้นตรงห่วงยางขึ้นที่นอกเลย โอ้ย เหนื่อยหอบ
ไม่คุยตายกูคนเดียวได้เลย
นั่นมันมึงไง ก็กูบอก กูจะมาทำคนเดียวแอดบอกทำไม่ไหวหรอก ก็ไม่ไหวจริงๆ ตรงกลางอะใส่ไปอีกตรงกลางอะ ตรงข้างอย่าเพิ่งไปใส่ใส่ตรงกลางไป ตรงกลางอะ ปิดปิดขี้วัวขี้ไก่ให้หมด ตรงกลางอะ อย่าให้เห็นขี้วัวขี้ไก่เออ นั่นแหละปิดให้หมดเลยปิดให้หมดเลย ปิดรูให้หมดเลยตรงกลางอ่ะตรงข้างยังไม่ต้องใส่มัน ใส่ตรงกลางอย่างเดียว นะตรงกลางอ่ะใส่ให้หมดเลย ปิดปิดให้หมดเลยอ่ะปิดให้ให้ให้เต็มรูเลยทั้งหมดทั้งสามอันอ่ะเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาต้นไอ้นี่มาวางบนนี้ไง ปิดให้หมด เหนื่อยดิท่า
เหนื่อยดิ
อ้าวแล้วบอกไม่เหนื่อย
คนเดียว มึงช่วยกูเลยนี่
ก็บอกไม่เอาที่โกยมา นั่นแหละใส่ให้เต็มเลยใส่ให้เต็ม
ทำคนเดียวอ่ะเหนื่อยดิ
แล้วก็เรื่อยๆยังไงเพิ่ง
ไม่ไฟ
อ่าใส่รูให้เต็ม โอเค พอ ไปใส่นู้นอีก